สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ เป็นเวลาต่อเนื่องมาเกือบสองเดือนแล้วนะคะ ที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยในครั้งนี้ ตั้งแต่เดือนกันยายน น้ำก็ได้เข้าท่วมจังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี ต่อเนื่องมายังจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และวันนี้ก็ได้เริ่มขยายวงกว้างมาในบางส่วนของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ที่น้ำนั้นเริ่มท่วมล้นขยายตัวอย่างรวดเร็วในขณะนี้ ทุกท่านคงทราบดีค่ะว่า ปริมาณน้ำที่สะสมมานั้น ตั้งแต่พายุนกเต็นในช่วงเดือนกรกฎาคม ต่อเนื่องมาด้วยพายุไหหมา พายุเนสาด พายุนานแก่ แล้วในช่วงของเดือนกันยายน ก็ได้พัดเข้าสู่ภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลนี้ เกินกว่าขีดความสามารถของระบบชลประทานโดยเฉพาะเขื่อนต่างๆ ตั้งแต่เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อย ตลอดจนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ไม่สามารถรับน้ำเพิ่มเติมได้ แต่อย่างไรก็ตาม รัฐบาลก็ได้พยายามบริหารจัดการระบบระบายน้ำในพื้นที่ภายใต้เขื่อนดังกล่าว ในปริมาณที่จะสร้างผลกระทบให้น้อยที่สุด เท่าที่ระบบจะสามารถเอื้ออำนวยได้ค่ะ รัฐบาลได้ประสานงานกับหน่วยฝ่ายปกครองโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย กองบัญชาการกองทัพไทย และองค์การส่วนบริหารส่วนท้องถิ่น ในการให้ความช่วยเหลือและอพยพผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมาตลอด และในวันนี้จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นจังหวัดที่สองหลังจากที่เราได้มีการประกาศฟื้นฟูจังหวัดพิษณุโลกมาแล้ว นครสวรรค์ก็จะเป็นจังหวัดที่สองที่ประกาศการฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านเมือง เพื่อเตรียมกลับมาต่อสู้กับการดำรงชีวิตให้กลับมาในภาวะปกติอีกครั้งค่ะ และในไม่ช้าเราก็จะเห็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกัน จะได้กลับมาเริ่มดำเนินกิจกรรมในการฟื้นฟูและซ่อมแซมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้กลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะคะ รัฐบาลได้เตรียมแผนงานพร้อมทั้งเงินงบประมาณในการฟื้นฟู แล้วก็การเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องประชาชนคะ โดยคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติในการที่จะเตรียมเรื่องนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ รวมทั้งจัดเตรียมงบประมาณในเบื้องต้นกว่า หนึ่งแสนล้านบาท เพื่อใช้สำหรับการเยียวยา การฟื้นฟู การซ่อมแซมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่เสียหาย รวมทั้งการวางระบบป้องกันเขตเศรษฐกิจที่สำคัญด้วยค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพค่ะ ดิฉันทราบดีค่ะว่าขณะนี้มวลน้ำที่เริ่มขยายตัวท่วมขังจากทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร ก็เริ่มไหลบ่าจากบริเวณรังสิต ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนั้นก็ยังคงขยายวงกว้างลงมายังช่วงของดอนเมืองมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริเวณลาดพร้าว รัชดาภิเษกและเขตจตุจักร ในส่วนตะวันตกนั้นขณะนี้น้ำก็ได้ท่วมในเขตตลิ่งชันบางแค และก็ได้เริ่มรุกเข้ามาในเขตภาษีเจริญบางส่วนด้วยนะคะ ดิฉันจะขอใช้เวลาช่วงนี้ในการชี้แจงการบริหารจัดการน้ำที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ โดยยึดหลักการในการมองภาพรวมของประเทศเป็นสำคัญค่ะ โดยพยายามที่จะดำเนินการทั้งการชะลอน้ำ การกระจายน้ำเข้าสู่ระบบระบายน้ำของกรมชลประทานและระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร รัฐบาลได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากบรรดานักวิชาการที่เป็นที่ยอมรับของสังคม ประกอบกับการทำงานร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างกรมชลประทานกรุงเทพมหานคร โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด โดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายพรเทพเตชะไพบูลย์และนายธีรชนมโนมัยพิบูลย์ รวมถึงผู้แทนกองบัญชาการกองทัพไทยและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการดำเนินการนี้ได้มีการจัดตั้งเป็นคณะทำงานบริหารจัดการระบายน้ำในพื้นที่เกิดสาธารณภัยร้ายแรง โดยเฉพาะคณะกรรมการชุดนี้นะคะก็ได้มีการประชุมหารือกันทุกวันในการกำหนดมาตรการและแนวทางในการปฏิบัติการในพื้นที่ค่ะ ซึ่งข้อสั่งการในการปฏิบัตินั้นจะถือเป็นแนวทางที่ให้ทุกฝ่ายนั้นเห็นชอบร่วมกันและสั่งการตามข้อสรุปมติของที่ประชุมและมอบหมายให้ทั้งกรมชลประทานกรุงเทพมหานครเป็นผู้ตัดสินใจรายละเอียดด้านเทคนิคในพื้นที่โดยตลอดค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าหลักการก็คือการลดความเสียหายต่อพื้นที่ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ชุมชนและสนับสนุนศักยภาพของระบบการระบายน้ำของกรมชลประทานและกรุงเทพมหานครโดยตลอด แม้ว่าจะมีการวางระบบการบริหารจัดการทั้งในรูปของคณะทำงานด้านวิชาการและคณะทำงานด้านปฏิบัติงานในพื้นที่ก็ตามแต่การดำเนินการต่างๆนั้นก็ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการทั้งสิ้นค่ะอาทิเช่น หนึ่ง ปัญหาทางด้านเทคนิคต่างๆในการบริหารจัดการน้ำค่ะ พี่น้องประชาชนคะเนื่องจากธรรมชาติของน้ำนั้น จะทะลุทะลวงไหลบ่าจากที่สูงไปยังที่ต่ำแม้ว่าระบบการป้องกันและคันกั้นน้ำต่างๆจะถูกสร้างขึ้นมาป้องกันแต่ด้วยมวลน้ำที่มีปริมาณมหาศาลทำให้คันกั้นน้ำต่างๆนั้น ทานแรงน้ำไม่ไหว ทำให้เกิดการแตกหัก รั่วซึมอยู่ตลอดเวลา ปัญหาของระบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสิ่งก่อสร้างของอาคารระบายน้ำรวมถึงเครื่องสูบที่มีการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นได้ชำรุดเสียหายหรือบางครั้งอุปกรณ์ต่างๆนั้นไม่ได้ทนุบำรุงแต่ก่อนก็เกิดการเสียหายเช่นกันค่ะโดยเฉพาะการบริหารจัดการในช่วงเวลาที่มีน้ำทะเลหนุนสูง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นแต่เราต้องช่วยกันค่ะเพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นให้ลุล่วงให้ได้ โดยอาศัยการรวมพลังรวมความคิด ระดมการปฏิบัติการเพื่อซ่อมแซมและเสริมสร้างคันกั้นน้ำรวมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมเพื่อแข่งกับเวลาและน้ำที่กำลังไหลทะลักค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้รับความร่วมมือจากกองกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติการในพื้นที่ร่วมกันทุกภาคค่ะ สอง ปัญหาที่สำคัญกว่าการปัญหาทางเทคนิคที่อยากจะนำมากราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนั่นก็คือปัญหามวลชนค่ะ ดิฉันได้ลงพื้นที่เพื่อเจรจาและหาข้อยุติในหลายพื้นที่ ก็เข้าใจดีค่ะว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่หลังประตูน้ำที่มีการท่วมขัง ก็ต้องการเปิดประตูกั้นน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ ประชาชนที่อยู่ใต้ประตูน้ำก็ไม่ยอมที่จะให้เปิดประตู เพราะจะทำให้น้ำนั้นเข้าท่วมพื้นที่ของตนเอง เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่ง แต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพวกของตนเอง วันนี้เราอยู่ในประเทศไทยนะคะ เป็นคนไทยภายใต้ระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประชาชน ก็มีสิทธิต่างๆภายใต้กรอบของกฎหมาย ซึ่งซึ่งรวมถึงการชี้แจงข้อมูลและข่าวสารที่ชัดเจนด้วยค่ะ ดังนั้นการชี้แจงถึงผลดีผลเสีย รวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเป็นข้อมูลสำคัญที่มวลชนควรรับรู้ รวมถึงแนวทางและมาตรการในการช่วยเหลือและเยียวยาจากทางรัฐบาลทั้งนี้ในหลักการที่สำคัญก็คือ หากทุกคน ไม่ได้มองในภาพรวม หรือผลประโยชน์ของส่วนรวม มองเพียงการปกป้องผลประโยชน์ส่วนตนและกลุ่มของตนจะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศให้เกิดความเสียหายค่ะ ดิฉัน ในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดิน ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนค่ะว่าการบริหารและแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ ได้ยึดหลักที่จะรักษาและมองผลประโยชน์ของประเทศชาติในส่วนรวมเป็นหลัก โดยการดำเนินการทุกอย่างภายใต้กรอบของกฎหมาย และแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงโดยเร็ว และจะไม่ปล่อยให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มาขัดขวางแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองอย่างเด็ดขาดค่ะ พี่น้องประชาชนคะ ยอมรับค่ะ ว่าการทำงานครั้งนี้เหนื่อยจริงๆค่ะ แต่ดิฉันก็ไม่ท้อค่ะ ขอแต่เพียงพี่น้องประชาชนเข้าใจก็พอแล้วค่ะ จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ ขอเรียนพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพว่า ขณะนี้นะคะ คณะทำงานด้านวิชาการ เราได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ และการปฏิบัติการที่สำคัญ ที่จะป้องกันผลกระทบของน้ำที่จะท่วมในส่วนกลางของกรุงเทพมหานคร ทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกดังนี้ค่ะ หนึ่ง หัวใจสำคัญที่จะหยุดน้ำที่ไหลบ่าจากทางเหนือ ซึ่งเป็นมาตรการสำคัญที่ต้องทำก็คือ คันกั้นน้ำยาว หก กิโลเมตร บริเวณโลโคโรด รังสิตเมืองเอกนะคะ ซึ่งเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการปฏิบัติการ ก็ได้แจ้งให้ทราบว่าการวางบิ๊กแบ็กต่างๆนั้น เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ยังเหลือแต่การนำกระสอบทราย กระสอบเล็กๆนั้นไปอุดในรูรั่วให้แน่นขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าสามารถหยุดแนวการรั่วแนวคันกั้นน้ำได้แล้ว กรุงเทพมหานครก็จะสามารถสูบน้ำที่ท่วมขังออกจากพื้นที่บริเวณดอนเมือง และถนนวิภาวดีรังสิตได้อย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ตามที่คณะทำงานได้เคยรายงานไว้ค่ะ สอง การดำเนินการชะลอน้ำในบริเวณคลองหกวาสายล่าง ตั้งแต่คลองแปดถึงคลองสิบ และเร่งรัดในการระบายน้ำผ่านคลองสิบสามของรังสิต โดยการตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ทั้งหมดให้ครบ ยี่สิบเจ็ด เครื่องในวันนี้ ก็เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำผ่านคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตสู่ทะเลโดยเร็ว สาม ขณะนี้ทางกองบัง ขณะนี้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ก็ได้จัดส่งกำลังเข้าช่วยทางกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ในการแก้ไขอุปสรรคที่ขัดขวางการระบายน้ำในบริเวณคลองบางเขน คลองบางซื่อ คลองลาดพร้าว และคลองแสนแสบ รวมทั้งจัดหาเครื่องสูบน้ำเพิ่มขีดความสามารถของกรุงเทพมหานคร ในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งจะเป็นช่วงที่น้ำทะเลลดต่ำ และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานป่าไม้จำนวน ห้าร้อย นาย จะเริ่มไปเสริมแนวคันกั้นน้ำที่ขาดถึง หก กิโลเมตร ในบริเวณแนวถนนหทัยราษฎร์ซึ่งเป็นจุดสะพานข้ามทางด่วนบางนาและบางปะอิน ซึ่งจุดนี้เป็นรอยรอยแนวคันขาดนั้นเป็นเวลานานแล้วยังไม่ได้มีการซ่อมแซมแตกกอดเลย เพื่อเป็นการป้องกันและกันน้ำไหลเข้าสู่แนวชั้นในภายในกรุงเทพมหานคร ตามที่สำนักระบายน้ำของกรุงเทพมหานครได้ร้องขอทางรัฐบาลค่ะ สำหรับมาตรการทางฝั่งตะวันตกนะคะ หนึ่ง มาตรการที่สำคัญของทางภาคตะวันตกก็คือการบริหารงานของกรมชลประทานที่จะชะลอน้ำที่ไหลออกทางฝั่งตะวันตก โดยจะลดปริมาณน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา รวมทั้งการลดปริมาณน้ำที่ไหลผ่านประตูน้ำบรมธาตุและประตูพลเทพ ซึ่งภายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้จะลดปริมาณน้ำให้ได้อีกอย่างน้อยวันละ หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน รวมทั้งกรมชลประทานจะเร่งอุดรอยรั่วตามแนวคันกั้นน้ำทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด สิบสี่ จุด ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนค่ะว่ารอยรั่วทั้งหมด สิบสี่ จุดนั้นเป็นรอยรั่วที่เกิดขึ้นก่อน โดยยังไม่เคยมีการซ่อมแซมมา ก็ต้องทำให้เสร็จค่ะ ภายในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน โดยทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานนั้นรับผิดชอบ ก่อนที่น้ำทะเลจะหนุนอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกา และจะมีการเร่งระบายน้ำในเขตของจังหวัดนนทบุรี และพระนครศรีอยุธยาออกทางแม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำเจ้าพระยาให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งหากมาตรการต่างๆนั้นเป็นไปตามแผนก็จะทำให้ปริมาณน้ำฝั่งตะวันตกลดลงตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาค่ะ สอง รัฐบาลได้สนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ให้กับกรุงเทพมหานครนะคะ รวมทั้งกองทัพเรือก็ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำในบริเวณคลองทวีวัฒนา คลองมหาสวัสดิ์ และคลองภาษีเจริญ เพื่อออกสู่แม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยาให้ได้มากที่สุดค่ะ